สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นะครับด้านหลังก็เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดิปางเปิดโลก นะครับผม ของหลวงตามาวัดถ้ำเมืองนะ นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับรมดำนะเหรียญนี้หลวงตาจารด้วยนะเป็นรอยจาร นะครับข้างหลังก็เป็น สมเด็จพระเจ้าองค์ปฐมก็คือพระเจ้าองค์แรกนะครับ องค์แรกสุดเลยนะครับ นะครับ ก็เขียนเป็นสำนักปฏิบัติธรรมพุทธปปัญโยนะครับปัจจุบันเป็นวัด นะครับพุทธพรหมปัญโยนะครับ ไม่ใช่สำนักปฏิบัติธรรมแล้วเปลี่ยนแล้วนะครับผม นี่นี่ก็คือสร้างมาหลายปีแล้วนะครับผม นะครับ หลวงปู่ดู นะครับ หลวงตามาท่านก็เป็นศิษย์หลวงปู่ดู นะครับ ซึ่งเราก็เชื่อว่าหลวงปู่ดูก็คือหลวงปู่ทวดก็คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับนะครับศิษย์สายของหลวงปู่ดูหลวงตามาเชื่อกันอย่างนั้นว่าท่านจะเป็นพระเจ้าในอนาคต นะครับสมัยที่หลวงปู่ดูยังมีอายุยังมีสังขารอยู่นะครับก็มีการสร้างพระหลวงปู่ทวด แล้วก็มีศิษย์นะครับที่เขาจับพลังงานได้นะครับที่สำเร็จพลัง วิชาไตรสรณคม ไตรสรณคมก็คือ สวดอย่างนี้นะฮะภาวนาอย่างนี้พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะครับไม่ว่าจะเป็นการภาวนาแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นพุทโธไม่ว่าจะเป็นไตรสรณคม นะครับหรืออย่างอื่น หรือจะสวดคาถาจักรพรรดินะครับถ้าเข้าถึงจุดจริงๆแล้วก็สามารถนะครับมีจิตที่สามารถมีพลังสามารถเห็นได้ ลูกศิษย์คนนั้นนะครับที่สำเร็จนะครับพลังนะครับ วิชาไตรสรณคมเนี่ยก็บอกว่าหลวง ปู่ดูว่าอุ้ย พระของหลวงปู่ทวดนี้ท่านมีพลังหมดแล้วนี่หลวงปู่ดูก็หัวเราะ ท่านก็บอกจริงนะครับแต่ว่าท่านเกษตรเพื่อให้ นะลูกศิษย์คนคนอื่นเนี่ยมีความมั่นใจ นะครับว่าเออในพระได้เสกอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วถึงไม่เสกหลวงปู่ทวดท่านก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับเราคิดดูนะครับสภาพถ้ามีพระเกจินะครับที่มี นะครับพุทธคุณดีๆร่วมอธิษฐานจิตเพิ่มพลังเข้าไปด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีใหญ่นะครับเพราะว่าหลวงตามาท่านก็เป็น นะครับปรารถนาพุทธภูมิเหมือนกันนะครับปรารถนาพุทธเจ้าอนาคตนะครับ เรื่องเหรียญนี้ต่อไปน่าจะมีราคาแพงน่าจะหากันยากครับปัจจุบันก็หากันไม่ยากนะครับแต่อีกระยะหนึ่งผมว่า ต่อไปวัตถุมงคลหลวงตามาน่าจะไปมากน่าจะไปไกลมากองค์นี้ก็เป็น หลวงปู่ทวดนั่งบนบัวแล้วก็นั่งแล้วก็มีพญาครุฑ แต่พอดีวันก่อนผมเข้าใจเลยนะครับ หลวงปู่ดูอธิบายให้ฟัง นะครับดูจากคลิปต่างๆเอามาไปติดประต่อกันนะฮะถ้าเป็น พระสงฆ์ผู้พัฒนาพุทธภูมินั่งบัวได้ นะครับผมอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านเข้าเป็นพุทธภูมินั่นคือเป็นพระเจ้าเนี่ยพระพุทธเจ้าในอนาคตนั่งบัว ท่านก็เลยนั่งบัวได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นพระอริยสาวกอย่างพระอรหันต์เนี่ยนะครับไม่ไม่สมควรนั่งบัวนะครับผมเวลาทำพระเนี่ยไม่ไม่ควรนั่งบัว เห็นมีรุ่นหนึ่งนะครับพระสังกัจจายนั่งบัวหลวงปู่ดูท่านก็บอกกับลูกศิษย์นะครับที่ทำมาบอกว่าเนี่ยทำมาไม่นั่นนะต้องเป็น พระเจ้านะครับ หรือผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิเนี่ยอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยทำได้นะครับผมใส่นั่งบัวได้ นะครับองค์นี้เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ก็มีพญานาคไอ้พญาครุฑอยู่ข้างหน้าด้วย นะครับเพิ่มกำลังขององค์พญาครุฑเข้าไป นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจาก นะครับและท่านจะไม่พลาดรายการวัตถุมงคลดีจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ